แล้วรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อ เดาเอา
อ๋อ
ก็เห็นราศีจับขนาดนี้อาจจะใช่
ขอบใจมากนะ
ฝั่งเนื้อฝั่งตัวเป็นองครักษ์ด้วย
ยังไม่ได้โชคดีขนาดนั้นหรอกแหละ
เรานั่นแหละ
เดี๋ยวจะบอกว่าคนไหนแต่ว่าไม่ใช่เราแน่นอน
เชื่อเราสิ เรารู้
ทำไม ทำไมมั่นใจจัง
เออนะ
เอ้ามาแล้วเหรอพี่ค่ะพระองค์จะไปช้อปปิ้งที่ไหน
อืม
เดี๋ยวกระหม่อมฉันไปช่วยถือของให้ไหมพี่ค่ะ
ได้เลยมาเลี้ยง
เดี๋ยวกระหม่อมฉันช่วยไหม
ไม่ต้อง
ฮะ
ตกมา
พระองค์ยอดรัก
เมื่อคืนส่องกระจกดูมั่งเปล่า
ทำไม
ส่องกระจกอะไรเหรอ
กระจกน่ะใช่เปล่า
ทำไมไปส่องกระจกมาหล่อเหมือนเดิมปะล่ะ
เมื่อคืนนี้ล้อหล่อ มองตัวเองล้อหล่อ
เฮ้ยมึงไปยืน
นี่องค์นี้องค์
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
ก็
นี่
อ้าวสุขพระเจริญพระเจ้าค่ะ
องค์ไหนอ่ะ
ไปเรื่อยแล้ว
ไม่ใช่กู
องค์นู้น
ยังมาไม่ถึง
นี่องค์นี้นี่
เรานั่นแหละ
องค์ราชบุตรเขยอ่ะยังมาไม่ถึงมึงเชื่อกูสิ
องค์นี้
เฮ้ย
นี่มาแล้วนี่
เกที่ไหนวะ
ถวายบังคมพระยะค่ะองค์ราชบุตรเขย
ไม่เปิดไมค์
โง่จริงๆ
อย่ามาพูดจาสามหอยนะ
อ้าว
อะไรกันวะ ลิเกจะเลิกละ
ทำไมอ่ะ
ไอ้อีตรงใดว่าปล่อยให้คุณแม่กูนั่งรับ หน้าตัดหัวและเสียประจานเสีย
ปกติเขานอนแล้ว
มึงนี่นะ
อยู่ก่อนแม่ ข้าพเจ้ามิใช่ราชบุตรเคยดอก
และเดี๋ยวก่อนนะ
ฝ่าบาทนะพระยะค่ะ
และปลุกเขาขึ้นมา ดูลิเกสภาพแบบนี้
คุณแม่เขาชอบ
มึงถามแม่หรือยัง
ข้าพเจ้าไม่ใช่ราชบุตรเคย
ใคร ส่งสายตาให้เขาด้วยฮะ
หมดอนาคตแล้วมึงอะ
แม่ไม่ใยดีเลย
แม่เขาทำงาน
เขาหันไปมองแม่
ถวายบังคมองค์ราชบุตรเคย
เฮ้ย
ราชบุตรด้วย
มึงไหว้ใครอะ
พระองค์นั้นในราชบุตรเคย
มึงไหว้ผิดองค์แล้วแต่งตัวบ้าอะไรมึงเนี่ยฮะ
และไป
นู่นองค์นู้น
ตรงนี้นี่
เสียงอะไรอ่ะ
มีเสียงด้วยเว้ย ทำอะไรอะ
ตัดขามันจะได้ไม่ร้อง
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไร ทำไมเรือ
ขึ้นมานั่งเทียบเจ้าได้ไงลงไปนั่งล่าง
นั่งไม่ได้เชียวเรือ
นี่บัลลังก์ของเจ้า
ห่วงนัก รายนักลิเกเลิกก็ยกกลับไปคนเดียวเถิด
เฮ้ย
อย่าให้กูรู้นะว่าใครใส่ยานอนหลับให้แม่
แถวแม่เขาง่วงแล้วเอ้า
พักผ่อนแม่เขา
ธารา
พี่ยะค่ะ
อย่าเสียเวลา เปิดฉลากเลย
กระหม่อมฉันคนแรกเลยเหรอพี่ยะค่ะ
คนแรกเลย
ได้เลยพี่
ไปตัดอีกข้าง เฮ้ยโถ
เพื่อนไม่มีพี่ยะค่ะ ว่างเปล่า
ไม่มีก็รอดไป
เฮ้ย
คนต่อไป
มีได้ไงล่ะ
อะไรวะ
ตื่นหัวค่ำเลยนะมึง
ไม่มีได้ไงวะ
ตกมาก
ไม่มีอ่ะ
มึงทำท่าเหมือนจะถอนหายใจ เสดี
พะยะค่ะ
หวังว่าคงจะไม่ใช่เจ้านะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสดี
เป็นไปได้ไงวะ
ตายแล้วตายว่างไม่มีอ่ะ
ร้องทำไมอ่ะ มึงขยันซะด้วยนะ โอ้โห
ปวดฟัน มึงจะเลิกกี่โมงเนี่ย
ถ้าคำว่าผัวอยู่ที่ข้า
รำคาญตัวนี้จัง
ข้าทำใจไม่ได้ดอก
น้องกูต้องพูดว่าทำใจไม่ได้
ที่ข้าอยู่โกโคตุมหาราชาณบัดนี้ หมู่มุขมัคขมอนเขม็น
เฮ้ยมุขมนตรี
ได้เปิดกันเป็นที่เรียบร้อย ขอเดชะแม่ตื่นแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับแม่เขานะ
ฉากสุดท้ายอยากสร้างความประทับใจให้ท่านผู้เป็นแม่
เอาเล่นให้แม่เขายิ้มให้ได้อ่ะ
กระหม่อมจะขอเปิดฉลากณบัดนี้
เจะรีบไปเปิดเลย
จะเปิด ฉลาก
ร้องด้วย
ใจสั่นละลัว เพราะคำว่าผัว อยู่กันแล้ว
โอ้โหรำคาญเสียง
อกสะอื้น
โอ้โหหลับนกด้วย
ยืนเศร้า ใจของเรา วังเวง
คุณจะได้เปิดกี่โมงเนี่ย
ถ้าคำว่าพวงอยู่กับผม
โอ้โห
แทบสิ้นลมอุเร่งทงเต็ง
ภาษาอะไร
เอาละนาดมาร้องเป็นเนื้อได้เลยวะ
ไอ้ติ้วตี รุ่งทงเต็งไอ้ติ้วตี
มันลั้นมึงเนี่ย เอาไหวเด้อ
ไอ้ติ้วตี รุ่งทงเทง
ไม่ต้องเต็งดิไม่ต้องเต็ง
เรื่องของมึงไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเต็ง
ช่วยบรรเลงตามใจติ้ว
มึงไม่นัดมันนะ
นะครับ
ทำการไล่ลำระบำไก่พม่า
เฮ้ย มีลำด้วยเหรอ
เอ้ยไก่พม่า
เฮ้ยแม่ รู้
จะตกไหม กางเกงกางเกง
เฮ้ย มึงนี่ โอ้ยกูรำคาญไก่มากเลยมึงใส่ดีสิเวน
ได้บนเสียล่างได้ล่างเสียบน
มึงหยิบ
เขารีดใส่หัวครับรีดใส่แล้วเขาก็ยืนขึ้นแล้วเขาก็
ไม่ไหวแล้วเต๋า
มึงจะใส่ไปอีกนะถุงเท้าคู่เนี้ย เปิดฉลาก
แต่งตัวให้ดีก่อนนุ่งทับให้ดีด้วยจะได้ไม่หลุด
ชุดร้านนี้ตัดมาพอดีตัวเลยนะ
เออ
อันนี้ตัดไว้เผื่อโต
ชีวิตไม่โตแล้วมีตายอย่างเดียว
เฮ้ย เฮ้ย ว้า
เฮ้ย
คุณพระช่วย
สายัน
อะไรวะ เฮ้ย
เจ้า
อย่าบอกนะว่ามีที่มึงอะ
ไม่มี
อ้าว
มึงตกใจไหมอะ
เชิญไปเปิดเถิด
พูดว่าอะไร
เปิดเถิดเชิญไปเปิดเถิด ท่านสักมา
เฮ้ย
สักกะลิ
สักกริน
เห็นเมียเขาเรียกอย่างนี้
ใครไม่มีเมีย
ฮะ
กูไม่มี
อ๋อเหรอ
ไม่ได้มีเหมือนมึงนี่
ใช่
กูมี
อ่ะนิ่งเลยทีนี้
ก็มีเมียไปเรื่อยไง
อะไร
มึงมีเมียไปเรื่อยไงไปไหนก็มี
มันตีไข่ใส่ซีให้เจ้านั้นมีความผิด
จริงมึงกับพ่อตามึงอะชวนกันมีเมียไปเรื่อยอย่าให้กูบอกนะ
ทำไมอ่ะกูมีอารมณ์
เมื่อคืนมึงก็เสียไป1,500มึงบอกกูอะ
อารมณ์ดี
ค่าอะไร
ค่าอะไร
เอาไหมล่ะมึงเปิดกูเปิดเอามา
เอาที่กูก็เปิดได้ไง
เมื่อคืนลิเกเลิกเที่ยงคืนครึ่งมึงออกไปไหน
กูกลับบ้านกูชาร์จแบต
ชาร์จแบตเฮียอะไร
มึงถามคุณยุ่งขับรถให้กู กูหลับ
ไอ้ยุงมันจะกล้าพูดอะไรถ้ามันพูดมันโดนไล่ออก
กูไล่ออกทำไมอ่ะแล้วมึงไปถึงบ้านกี่โมง
มึงไม่ได้ไล่ออกเมียมึงไล่ออก
มึงถึงบ้านตี 5
กูคอกับเมียกูตลอด
ขออะไร
เขาหัน
เออ
เนี่ยเป็นอิสุกอิสัยยังไงวะขึ้นเป็นรอยเล็บเลย
ชุดมันข่วนเมื่อคืน
อ๋อเหรอ
ชุดลิเก
ไว้แต่แล้ว
เขาบอกว่ายุงกัด
โดนชุดเลื่อม
ตรงนี้
เปิดดีกว่า
เชิญตาย
มึงไปยุ่งกับเรื่องบ้านเขาไม่ต้องยุ่ง
ตายไม่เป็นอันนอน
หัว
โอ้โหลำนี้
กูไม่จับให้อยู่แล้ว
อิจักริน มึงเองเหรอ
เมื่อเปิดฉลากได้สังกะดว รู้ว่ามีผัวแทบบ้อง
ใช่เปล่า ใช่เปล่า เป็นผัวคือผมไม่ใช่เหรอ
กูร้องตะเกียบมันตอบกูสิ
ขออีกรอบดิ
เมื่อเปิดฉลาก ใจสั่นรัว รู้ว่าคนเป็นผัว คือไอ้บิ๊ก
เอาเยี่ยเปลี่ยนอีกแล้ว
มึงก็ตอบกูสิ
อ่ะบิ๊ก
เออลิกอะลิก
มึงหมดปัญญา ทำหน้าขยิก ไม่อยาก
มึงต่อให้ได้
จะซิกเปียเสียด ต้องง่ายพึ่ง มึงเป็นผัว
เฮ้ย
เฮ้ยไปรุ่น
หายบทบาท
นึกเลงว่าตัวจะตาย
บทบาท
วันนี้เงาหัว ตัวมึงต้องหาย
จริงจัง
ไอ้บิ๊กต้องตาย ยังเขียด
ลงอะไรวะ
ลาแม่ผิวหยก ห่อหมกไปยอ
หิวข้าวเลย แม่อะไร แม่
แม่
ผิวหยก
แม่
ผิวหยก
แม่เอาผิวไปหยกเป็นเพชร
ห่อหมกไปยอ
ออกมากับข้าวด้วย
จากผม หอจอกอโชคสมเกียรติ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับ
หมดเวลาของการแสดงครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยหน้าเวที
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะ